우린 모두 사이코. 누구나 똑같아. 너나 나나 서로 다른 사이. Walking like a boss, boss, boss. We make 'em talk, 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 yeah.
เพลงบางเพลงไม่จำเป็นต้องฟังด้วยหู เพราะดนตรีบางบทมันไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อให้แค่ได้ยิน บางมิวสิกวิดีโอไม่จำเป็นต้องดูด้วยตา แต่กำลังพาเราจมดิ่งเข้าไปทั้งตัว และเพลง Psycho ของ BABYMONSTER คือหนึ่งในผลงานแบบนั้น มันทำหน้าที่เป็นประตูบานหนึ่งที่พาคนดูหลุดเข้าไปในอีกมิติหนึ่งอย่างไม่ทันตั้งตัว คำว่าไซโคในความหมายดั้งเดิม อาจพาให้เรานึกถึงความวิกลจริตหรืออาการทางจิต แต่สำหรับเพลงนี้ มันไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อความสนุก หรือทำมาเพื่อโชว์สกิลของสมาชิกแต่ละคนแบบผิวเผิน หากแต่เป็นคำสารภาพลับของตัวตนที่ซ่อนอยู่ของมนุษย์ เป็นพื้นที่ที่ความปกติและความไม่ปกติเดินอยู่บนเส้นทางเดียวกัน ไม่มีใครถูก ไม่มีใครผิด มีแต่ความจริงที่เราไม่เคยเปิดเผยออกมา โทนสีดำแดงที่เป็น mood and tone หลักในมิวสิกวิดีโอเป็นการใช้ในการเล่าเรื่อง สีแดงเปรียบเสมือนความร้อนรุ่มของอารมณ์ที่ควบคุมไม่ได้ ส่วนสีดำสะท้อนถึงความว่างเปล่าและความลับที่อาจถูกเปิดเผย เมื่อสองสีนี้อยู่ร่วมกัน มันจึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของการปะทะกันระหว่างความรู้สึกและเหตุผล เครื่องแต่งกายในแต่ละฉากก็ไม่ได้ถูกใช้เพื่อความสวยงาม หรือเพื่อโชว์คอนเซปต์แฟชั่นตามแบบที่เราคุ้นเคยในผลงานเคป๊อปทั่วไป แต่ถูกใช้เป็นเครื่องมือเปิดเผยตัวตน มากกว่าจะเป็นการอวดภาพลักษณ์ที่กำลังพาให้เรามองทะลุเข้าไปในความจริงที่พวกเธอเลือกจะเปิดเผย ตัวตนที่ซ่อนอยู่ในเงา ตัวตนที่ทั้งน่ากลัว น่าสนใจ และน่าหลงใหลในเวลาเดียวกัน และเมื่อทุกองค์ประกอบทั้งภาพ เสียง อารมณ์ การตีโจทย์ รวมไปถึงจริตแบบไร้ลิมิตของ BABYMONSTER ถูกระเบิดออกมาในแบบที่ไม่เหลือช่องว่างให้หายใจแม้แต่วินาทีเดียว มันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกเลยค่ะ ที่หลายคนจะมองว่า Psycho ไม่ได้เป็นแค่มิวสิกวิดีโอธรรมดาธรรมดาในมินิอัลบั้มนี้ แต่มันคืองานระดับไตเติ้ลที่สมบูรณ์แบบที่แหวกจากทุกสูตรสำเร็จของแนวเพลงในยุคปัจจุบัน และพาเราดำดิ่งเข้าไปในอารมณ์ที่เข้มข้น รุนแรง และตรงไปตรงมาอย่างไร้การประนีประนอม ก่อนจะไปเริ่มคลิปกัน แอดก็ขอกันคนละไลค์คนละแชร์ พร้อมกับกดติดตามช่องของแอดเอาไว้ด้วยนะ ก่อนจะไปรับชมเนื้อหาหลักของวิดีโอนี้ มอนสตี้หลายคนน่าจะอุดหนุนโอริโอกันไปหลายแพ็คแล้วใช่ไหมล่ะคะ เพราะหลังจากที่โอริโอเปิดตัวแคมเปญสุดยิ่งใหญ่ส่งท้ายปีไปกับ Oreo X BABYMONSTER TH ถือเป็นการสร้างความฮือฮาให้กับเหล่ามอนสตี้กันแบบสุดๆ กับ Oreo รสชาติใหม่ สีแดงสอดไส้ครีมมัชเมลโล่ รวมไปถึงการปรับโฉมใหม่ให้เข้ากับยุคสมัยและเจาะตลาดกลุ่ม Gen Z โดย Hashtag แคมเปญ Twist Lick Dance หรือพูดง่ายๆว่า บิด ชิมครีมแล้ว dance เลย ซึ่งนอกจากการ์ดที่แถมมากับคุกกี้ชนิดบรรจุ 9 แพ็ค ก็ยังมีแก้วโฮโลแกรมลาย Limited Edition ใบนี้ด้วย ทุกคนเห็นความน่ารักของแก้ว Oreo X BABYMONSTER ใบนี้กันแล้วใช่ไหมคะ บอกเลยว่าของจริงน่ารักน่าใช้มากๆเลยค่ะ และแน่นอนแอดไม่ได้เอามา unbox โชว์เฉยๆนะคะ แต่แอดมีมาแจกเพื่อนๆถึง 2 รางวัลด้วยกันนะ ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอย่าง Oreo Thailand ด้วยนะคะ ที่ส่งของรางวัลสุดพิเศษจากการ collab ร่วมกับ BABYMONSTER มาให้แฟนๆช่องของ Monster Kpop ได้ร่วมสนุกกัน ซึ่งกติกาในการร่วมกิจกรรมจะเป็นยังไง Monstie ต้องรอรับชมวิดีโอนี้ให้จบนะคะ เมื่อเนื้อเพลงท่อนแรกของ Psycho ดังขึ้น มันเหมือนมีใครเอานิ้วชี้มาที่หน้าเรา แล้วพูดช้าๆ ชัดๆ ว่า อย่าเพิ่งคิดว่าคุณรู้จักเรา แค่เพราะเห็นเราบนหน้าจอ นี่คือการโจมตีสังคมดิจิทัลแบบตรงไปตรงมา โลกที่ชอบติดป้ายตัดสินคนอื่นด้วยคำเพียงไม่กี่คำ โลกที่เสียงที่ดังที่สุดมักเป็นเสียงของคนที่ว่างเปล่าที่สุด เหมือนสุภาษิตที่ว่า Empty barrels make the most noise ท่อนเปิดเพลงของชิกิต้าและรุกะ จึงทำให้ผู้ฟังรู้สึกได้ทันทีว่า BABYMONSTER กำลังประกาศตัวตนที่แท้จริงของพวกเธอ ไม่ใช่mood หรือภาพลักษณ์ที่ถูกสร้างโดยคนอื่น แต่พวกเธออยู่บนโลกที่ความเป็นจริง ความมั่นใจ และความกล้าเผชิญหน้ากับคำตัดสิน ทั้งหมดนี้สะท้อนบริบทจริงของวงการเคป๊อปยุคปัจจุบัน ที่ศิลปินจำเป็นต้องเด่นให้พอเพื่อไม่ให้ถูกลืม แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องระวังให้มากเพื่อไม่ให้ถูกทำลาย ในทุกคำ ทุกจังหวะ ทุกภาพ ทุกการเคลื่อนไหว คือการประกาศตัวตนแบบไม่ยอมประนีประนอม และเมื่อช่วงเปิดเพลงกับท่อนแรกทำงานร่วมกัน มันจึงสร้างแรงดึงดูดให้กับทุกคนได้แบบทันที ทั้งเสียงและภาพทำหน้าที่เป็นเหมือนประตูสองบาน โลกที่ความกลัว ความมั่นใจ ความ fierce ความสับสน และความลึกลับไม่ได้ต่อสู้กัน แต่กำลังอยู่ร่วมกันในสมดุลที่แปลกประหลาดและงดงาม และเมื่อเราถูกดึงเข้ามาแบบเต็มตัว เพลงก็พาเราเข้าสู่ท่อนของอายอนและอาสะได้อย่างลื่นไหล เหมือนถูกผลักเข้ามาในดินแดนที่สัญชาตญาณเริ่มทำงานแทนเหตุผลนั่นเองค่ะ เมื่อท่อนของอายอนเริ่มต้นขึ้น ความหมายของเพลงก็เข้มข้นขึ้นมาทันที ไม้กอล์ฟที่หัวไม้เป็นสัญลักษณ์ของชีตาหรือแม้กระทั่ง Black Panther ในซีนแรกของมิวสิกวิดีโอ อีกนัยยะหนึ่งอาจสื่อถึงตัวแทนของความเร็ว ความมั่นใจ และพลังที่พร้อมจะทะยานออกไปโดยไม่เกรงกลัว การตีลูกกอล์ฟออกไปจึงไม่ใช่แค่การเคลื่อนไหว แต่เป็นการกำหนดเส้นทางชีวิตของตัวเอง นี่คือการปลดปล่อยสัญชาตญาณสัตว์นักล่าที่ซ่อนอยู่ในตัวของพวกเธอ และเป็นการทิ้งภาพลักษณ์ไอดอลแบบเดิมๆ ที่ถูกจำกัดด้วยกรอบและความคาดหวังของสังคม ต่อมาคืออาสะที่ปรากฏขึ้นพร้อมกับการกลืนลูกกอล์ฟเข้าไป ซึ่งเป็นสัญลักษณ์เชิงจิตวิทยาที่ลึกซึ้ง สิ่งนี้ไม่ได้หมายถึงความรุนแรง แต่หมายถึงการแปลแรงกดดัน หรือคำตัดสินของสังคมให้กลายเป็นพลังของตัวเอง ฟันที่ปรากฏพร้อมกับคำว่าไซโคก็ยิ่งตอกย้ำถึงความแข็งแกร่งของเธอ ความจริงที่ซ่อนอยู่ภายในตัวเอง อาจไม่ใช่ความสมบูรณ์แบบที่สังคมคาดหวัง แต่มันคือการยืนยันตัวตนอย่างตรงไปตรงมา ความเข้มข้นของ part นี้ถูกเน้นขึ้นอีก เมื่ออาสะกระโดดฟาดดาบคาตานะไปที่หน้ากากที่ถูกพันด้วยเส้นใยสีแดง หน้ากากที่แตกออก มันก็ไม่ได้หมายถึงการทำลายเพียงวัตถุ แต่เป็นการทำลายกรอบและอัตลักษณ์ที่ถูกสังคมยัดเยียดให้ เส้นใยสีแดงเปรียบเสมือนแรงกดดันและข้อจำกัดที่พันธนาการตัวตนของมนุษย์ การทำลายมันออกจากหน้ากาก จึงเป็นการปลดปล่อยและยืนยันเสรีภาพของ BABYMONSTER นั่นเองค่ะ ท่อนแรปของเพลง Psycho ไม่ใช่แค่การโชว์ skill การแรปหรือท่าทางเท่ๆเท่านั้น แต่เป็นการเปิดเผยโลกแห่งการแข่งขันและความอยากเป็นที่หนึ่งของสังคมสมัยใหม่ ที่มีน้ำหนักเหมือนกับค้อนที่ตอกลงบนความจริง ที่หลายคนมักปิดบังอยู่ เบื้องหน้าที่ดูเหมือนทุกคนกำลังสนุกสนานและดูมีความมั่นใจ แต่เบื้องหลังคือความพยายาม ความเจ็บปวด และความปรารถนาที่ไม่กล้าเปิดเผยออกมา ก่อนเข้าสู่ part แรปเพลงโยนคำถามสั้นๆ แต่ทรงพลังว่า Why so serious เปิดขึ้นพร้อมกับรุกะที่ถูกล้อมรอบด้วยดวงตาหลากหลายคู่ สัญลักษณ์นี้ไม่ได้เพียงทำให้ผู้ชมรู้สึกหลอน แต่สะท้อนถึงความเฉียบคม การรับรู้ และความมั่นใจในตัวตนของเธอ รุกะไม่ได้ยอมจำนนต่อแรงกดดันหรือสายตาที่จับจ้อง ทุกแววตา ทุกการเคลื่อนไหว คือการประกาศว่าเธอคือเวอร์ชันที่แท้จริงของตัวเธอเอง ความกล้าที่จะประกาศตัวตนและไม่ยอมอ่อนข้อให้ใคร เงาของแดนเซอร์ที่ปรากฏบนกำแพง เสมือนเป็นเงาสะท้อนของตัวตนที่ซ่อนอยู่ในสมาชิกแต่ละคน บางส่วนของจิตใจที่มักถูกปกปิดหรือซ่อนเร้น ถูกแสดงออกมาผ่านการเคลื่อนไหวและจังหวะของดนตรีค่ะ ใน part ของอาสะ การล่ามโซ่ที่พันตัวเธอ และท่าทางการเตะประตู แสดงถึงสัญลักษณ์ของข้อจำกัดและแรงกดดันจากสังคม ที่มักพยายามกำหนดกรอบให้มนุษย์อยู่ในแบบที่คาดหวัง แต่แทนที่จะยอมจำนน เธอกลับปลดปล่อยพลังออกมาผ่านร่างกาย การเคลื่อนไหว และสายตาที่เฉียบคม การเคลื่อนไหวของอาสะใน part นี้จึงเปรียบเสมือนการต่อสู้เพื่อเรียกร้องตัวตนและอิสรภาพ ฉากที่ตัดสลับไปยัง backup ที่ใส่หน้ากากและวิกผมสีแดง รวมไปถึงการเอียงคอตามจังหวะเพลง สะท้อนถึงความขัดแย้งภายในและความหลอนของจิตใจคน แต่ก็ยังคงความสมบูรณ์ของโลกไซโคที่ตัวตนทุกด้านไม่ว่าจะเป็นด้านมืดหรือว่าด้านสว่าง ถูกเปิดเผยออกมาอย่างเต็มที่ ดังนั้นการผสมผสานท่อนแรปของทั้งรุกะและอาสะจึงแสดงถึงเส้นทางการประกาศตัวตนแบบเต็มขั้น จากการรับรู้ตัวเอง การพร้อมเผชิญหน้าและการปลดปล่อยด้านมืดของตัวตน ซึ่งเป็นกระบวนการที่สื่อถึงแก่นแท้ของไซโคได้อย่างชัดเจน สำหรับ part ของโรล่าและพริตา คือหนึ่งในช่วงที่ทรงพลังที่สุดของเพลงเลยล่ะค่ะ มันไม่ใช่แค่การโชว์ vocal อันน่าหลงใหล แต่เป็นการถ่ายทอดอารมณ์ที่ซับซ้อนและขัดแย้งภายในตัวเอง การตื่นขึ้นมาพร้อมกับความหวาดกลัวของโรราสะท้อนว่าตัวตนภายในยังถูกจำกัด ถูกจับตามอง หรือถูกท้าทายอยู่ ซึ่งการเอาเทปสีเหลืองออก อาจสื่อได้ว่าเป็นการปลดพันธนาการทางความคิดหรือความกลัว ถึงแม้เธอจะยังดูหวาดกลัว แต่การเคลื่อนไหวของเธอเริ่มชัดเจนขึ้น ว่าพร้อมเผชิญหน้ากับสิ่งที่ถูกปิดบังเอาไว้ และเมื่อโรรามองมีดพร้อมกับขว้างใส่ชิกิต้า นี่ไม่ใช่ความรุนแรงแบบไร้เหตุผล แต่เป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ของอิสรภาพและความเข้มแข็ง มีดคือสัญลักษณ์ของอิสรภาพในการกำหนดชะตาชีวิต การขว้างใส่ชิกิต้าสื่อถึงความสามารถในการเผชิญหน้ากับความกลัวและข้อจำกัด และเป็นการบอกว่าถึงแม้เธอจะหวาดกลัว แต่ตัวตนที่แท้จริงของเธอไม่ยอมถูกกดทับ ในเวลาเดียวกัน ซีนของพริตาถือเป็นการเปิดเผยด้านที่ลึกของตัวตนที่ซ่อนอยู่ได้อย่างทรงพลังและละเอียดอ่อนมากๆเลยค่ะ พร้อมทั้งเต็มไปด้วยความหลอนและความซับซ้อนของอารมณ์มนุษย์ พริตาไม่ได้แค่แสดงความหวาดกลัว แต่เธอกำลังเล่นกับความขัดแย้งภายในตัวเอง สายตาที่ดูหวาดระแวง แต่ริมฝีปากกลับมีรอยยิ้มเล็กๆ เหมือนคอยสะกดจิตผู้ชมให้รู้สึกถึงตื่นเต้นและตึงเครียดในเวลาเดียวกัน backup ที่ใส่วิกผมสีแดงพร้อมทั้งหน้ากาก พวกเขาก็ไม่ได้เป็นเพียงแค่extra ประกอบฉากเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความกลัว หรือข้อจำกัดที่สังคมและความคิดของตัวเองสร้างขึ้นมา การที่พริตาถูกล้อมรอบด้วยพวกเขา จึงแสดงถึงแรงกดดันและความท้าทายต่อการเปิดเผยความเป็นตัวเอง ฉากที่น้องเปิดม่านพร้อมกับเนื้อเพลง Every Rose Has a Thorn พร้อมกับเสื้อที่มีหน้าของตัวเองและข้อความภาษาอังกฤษว่า Every Dream Disguised ของทั้งโรล่าและพริตา มันไม่ใช่แค่detail ด้านแฟชั่น แต่เป็นการประกาศอิสรภาพ เป็นการยืนยันว่าพวกเธอคือใคร และ BABYMONSTER จะไม่ยอมจำนนต่อแรงกดดัน หรือภาพลักษณ์ที่คนอื่นพยายามกำหนดให้ ซีนนี้ถือเป็นการรวมเอาความหวาดกลัว ความกังวล ความ fierce และความมั่นคงในตัวเองไว้ด้วยกันอย่างลงตัว ทั้งสายตาที่ดูหลอนและการเคลื่อนไหวอย่างระมัดระวังแต่มีความมั่นใจ ราวกับกำลังบอกผู้ชมว่า คุณอาจเห็นเรา แต่คุณยังไม่รู้จักพวกเราดีพอ part ของโรราและพาลิตา จึงถือเป็นจุดศูนย์กลางทางอารมณ์และสัญลักษณ์ของการปลดล็อกตัวตนที่ทำให้ MV Psycho มีความลึกซึ้งขึ้นนั่นเองค่ะ ท่อนฮุกของเพลงก็ไม่ได้เป็นเพียงช่วงที่เมโลดี้ติดหู แต่มันคือจุดประกาศอัตลักษณ์ของ BABYMONSTER อย่างชัดเจนและไม่อ้อมค้อม ทุกถ้อยคำที่ถูกเปล่งออกมา ทุกจังหวะที่ฟันลงอย่างแม่นยำ และทุกแววตาของ member ที่กระแทกกับกล้อง คือการสื่อสารที่ตั้งใจให้ผู้ชมรับรู้ว่า มนุษย์ทุกคนล้วนมีด้านที่บิดเบี้ยว ซับซ้อนและไม่สมบูรณ์แบบ ซึ่งนั่นคือความจริงที่สวยงามที่สุดของเรา ภายในความมืดมิด มันคือความร้อนแรงดิบเถื่อนที่ซ่อนอยู่ก้นบึกของจิตใจ และกำลังถูกปล่อยออกมาแบบไม่หันหลังกลับ ฉากดวงตาในซีนของชิกิต้าที่สลับไปมา เป็นการสื่อความหมายได้อย่างตรงตัวว่า คุณรู้ใช่ไหม เราทุกคนก็มีความบ้าอยู่ในตัวเหมือนกัน ทุกองค์ประกอบไม่ว่าจะเป็นแสง สี สายตา การเคลื่อนไหว ล้วนทำงานร่วมกันเพื่อสื่อสารเพียงหนึ่งความหมายว่านี่คือตัวตนของเรา และเราจะไม่ซ่อนมันอีกต่อไป ซึ่งถ้าฮุกแรกคือช่วงที่ BABYMONSTER เปิดประตูให้ผู้ชมเห็นความบิดเบี้ยวที่ซ่อนอยู่ภายใน ฮุกที่ 2 คือการสื่อถึงการฉีกประตู เผาโลกเก่า และยกระดับความบ้าจากภายในจิตใจ สู่การระเบิดออกมาภายนอกอย่างสมบูรณ์ BABYMONSTER เหมือนกำลังลากผู้ชมเข้าไปอยู่ในภาวะโกลาหลเดียวกันกับพวกเธอ เบื้องหลังของซีนที่เป็นกองซากรถพังทลายที่ทับถมกัน ไม่ได้ถูกนำเสนอเพื่อความเท่หรือสร้างบรรยากาศให้ดู dark เท่านั้น แต่มันคือฉากการล่มสลายของความคาดหวังเดิมๆที่โลกเคยยัดใส่พวกเธอ สายฟ้าที่ฟาดลงด้านหลัง ราวกับเป็นปฏิกิริยาของธรรมชาติที่ตอบสนองต่อการปลดปล่อยตัวตนในครั้งนี้ และเมื่อฮุกท่อนแรกกับฮุกท่อนที่สองถูกนำมาวางต่อกัน มันจึงไม่ใช่แค่การเปลี่ยนฉากหรือจังหวะเพลง แต่เป็นเส้นทางการเดินทางของตัวตนที่เริ่มต้นจากภายใน และค่อยๆปะทุออกมาสู่ภายนอกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ จากความคิดสู่การระเบิดความเป็นตัวเอง ซากรถพังทลาย สายฟ้าที่ฟาดลงมา และการยืนบนเศษซากของสิ่งของที่พังไปแล้วคำว่าไซโคที่พวกเธอพูดถึง จึงไม่ได้หมายถึงความผิดแปลกหรือความไร้เหตุผล แต่มันคือการยอมรับว่ามนุษย์ทุกคนล้วนมีด้านที่สังคมไม่อยากเห็น ด้านที่ถูกซ่อน ด้านที่ถูกตัดสิน หรือด้านที่ถูกบอกว่าไม่ควรมี และแทนที่จะปกปิด BABYMONSTER กลับเลือกจะเปิดเผยมันออกมาอย่างเต็มภาคภูมิ ในท่อน bridge ของเพลง Psycho คือช่วงเวลาที่ความงาม ความ dark และความเหนือธรรมชาติมาบรรจบกัน มันไม่ใช่แค่การร้องเพลง แต่เป็นการถ่ายทอดอารมณ์ที่ลึกและซับซ้อนที่สุดของตัวตนแต่ละคน part ของชิกิต้าที่เปิดฉากด้วยคำถามเชิญชวนว่า Can you see it? ซึ่งไม่ใช่เพียงการชี้ให้ผู้ชมดู แต่มันเป็นการท้าทายให้เรามองลึกเข้าไปในด้านมืดและด้านบิดเบี้ยวของตัวตนมนุษย์ กล้องที่ pan แนวนอนและสลักภาพสมาชิกทีละคน ความโดดเดี่ยวแต่เชื่อมโยงถึงตัวตนของสมาชิกทุกคนที่เหมือนอยู่ในโลกของตัวเอง แต่ก็ยังสามารถสื่อสารเชื่อมโยงถึงกันได้ เบื้องหลังที่เป็นป่าสีดำตัดกับพื้นสีแดงเข้ม สัญลักษณ์มือที่ทำเป็นรูปดวงตา ถือเป็นสัญลักษณ์ของการเฝ้าสังเกตตัวตน เช่นเดียวกับการที่ภริตาปาเมฆใส่ตัวเอง หรือการที่โรราหลบมุมเพราะเงาของมือกำลังจะจับตัวเธอ สิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงด้านมืด ความหวาดกลัว และความขัดแย้งภายในตัวตน แต่ในขณะเดียวกันก็แสดงให้เห็นถึงความกล้าที่จะเผชิญหน้า และการประกาศตัวตนออกมา ต่อเนื่องไปยัง part สุดท้ายของเพลง BABYMONSTER ใส่เต็มทุกอณูของความเป็นตัวเอง จัดเต็มทุกจังหวะจนเอวแทบเคล็ด ท่าทางแต่ละคนแสดงถึงจริตเฉพาะตัวที่ไม่มีใครยอมใคร ซากรถที่ลุกไหม้อยู่เบื้องหลัง คือสัญลักษณ์ของโลกเก่าที่ถูกทำลาย จนเหลือเพียงแค่ควันและซากพังทลาย ทุกองค์ประกอบของ MV ไม่ว่าจะเป็นดนตรี สีสัน แสงเงา costume การเคลื่อนไหว และสายตาของสมาชิกแต่ละคนต่างถูกผสานเข้ากันอย่างประณีต จนกลายเป็นงานศิลปะชิ้นหนึ่ง ที่สื่อสารตรงไปยังผู้ชมโดยไม่ต้องตีความซับซ้อนเลยว่า นี่แหละคือความบ้า ความแตกต่าง และความเป็นตัวตนที่แท้จริงของพวกเธอ และสิ่งที่น่าสนใจกว่านั้น คือคำว่า Psycho ที่หลายคนคุ้นเคยในภาษาอังกฤษว่าบ้าหรือวิกลจริต กลับไปพ้องเสียงกับคำในภาษาญี่ปุ่นว่า ไซโกที่หมายถึงดีที่สุดหรือว่า the best เมื่อมอนสตี้เข้าใจในจุดนี้ ทุกอย่างใน MV ก็ดูเหมือนจะตั้งใจบอกกับผู้ชมว่า ความบ้าที่พวกเธอตั้งใจนำเสนอ มันไม่ได้แปลก ไม่ได้ผิด แต่มันคือสิ่งที่ทำให้พวกเธอสุดกว่าใคร และเมื่อดูจนจบ มอนสตี้จะเข้าใจได้ทันทีค่ะ ว่าทำไม Psycho จึงไม่ใช่แค่ชื่อเพลง แต่คือโลกที่ BABYMONSTER สร้างขึ้นมาเอง โลกที่เต็มไปด้วยสีสัน ความบ้าคลั่ง พลังอารมณ์ และอัตลักษณ์ที่ไม่มีใครเลียนแบบได้ ซึ่งนี่คือผลงานที่สมบูรณ์แบบที่สุดอีกชิ้นหนึ่งของ BABYMONSTER ในปีนี้เลย และตอนนี้ทุกคนก็ได้สัมผัสความไซโกะ ความสุด ความจัดจ้าน ความไหลเวียนของตัวตนที่ซ่อนอยู่ของพวกเธอแบบเต็มอิ่มแล้วล่ะค่ะ สำหรับมอสตี้ที่รับชมมาถึงตรงนี้แล้ว และอยากร่วมสนุกในกิจกรรมที่แอดบอกไปในช่วงต้นวิดีโอ กติกามีดังนี้ค่ะ อย่างแรกให้ทุกคนกดไลค์และกด subscribe YouTube Channel ของ Monster Kpop จากนั้นกดติดตามเพจ Facebook และ Instagram ของ Oreo Thailand และสุดท้ายให้ Mosty ร่วมตอบคำถาม 2 คำถามในช่องคอมเมนต์ดังนี้ คำถามแรก แคมเปญ Oreo X Baby Monster TH มาในธีม บิด ชิมครีมแล้ว dance เลยที่เน้นความสนุกสนาน แอดเลยอยากจะถามว่าโมเมนต์ที่สนุกที่สุดของคุณเกี่ยวกับ Oreo คืออะไรคะ คำถามที่ 2 สโลแกนแคมเปญคือบิด ชิมครีมแล้ว dance เลย ถ้าให้คุณเลือกเพลงของ BABYMONSTER มาหนึ่งเพลงที่คิดว่าเหมาะกับการกิน Oreo ไปด้วย dance ไปด้วยมากที่สุด คุณจะเลือกเพลงอะไรเพราะอะไรคะ ระยะเวลาร่วมกิจกรรมนับตั้งแต่วันที่ลงคลิปนี้ ไปจนถึงสิ้นเดือนวันที่ 30 พฤศจิกายน 2568 ผู้โชคดีจะได้รับการตอบกลับใต้คอมเมนต์ และช่องทางการติดต่อกลับทางเพจ Facebook หรือ IG ของ Monster Kpop เพื่อยืนยันตัวตนค่ะ สำหรับมอสตี้ท่านใดที่ยังไม่มีแก้วโฮโลแกรมสุด Limited Edition นี้ไว้ในครอบครอง บอกเลยว่าพลาดไม่ได้แล้วนะ มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ FC ที่น่ารักของแอดทุกคน และแล้วก็เดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายกับแคมเปญ Selfie to Wins ไปกับ Oreo X BABYMONSTER สามารถร่วมกิจกรรมได้ถึงวันที่ 30 พฤศจิกายน 2568 นี้เท่านั้น เพียงเข้าไปที่ www.oreobabymonster.com แล้วก็ถ่ายเซลฟี่ภาพคู่กับคุกกี้ Oreo ลาย X BABYMONSTER ส่งไปได้เลย รอบจับรางวัลวันที่ 4 ธันวาคมนี้ และจะประกาศรางวัลวันที่ 11 ธันวาคม 2568 ค่ะ มอสตี้ต้องมาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆเลยนะ บอกเลยว่าของแจกสุดพิเศษมีอีกเพียบ แถมยังมีรางวัลใหญ่ได้ลุ้นไปเที่ยวทัวร์เกาหลีด้วยนะคะ บอกเลยว่า Oreo เขาจัดหนักจัดเต็มสุดๆ และคุณอาจจะเป็นผู้โชคดีคนนั้นก็ได้ หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ ก่อนจะจากกันไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆ ช่องนี้ของแอดเอาไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอด แล้วไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะ บ๊ายบาย